สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ ของพยุทธถึงรุ่นหมู่ สุดท้ายท้ายสุด ถึงจะถึงนะครับ แวะเล่นนำพี่นำน้อง ก่อนออกบ้านออกซอง คุยงานถามข่าวถามข่าวว่าผลงานเป็นจั่งใดแน่ สิให้เฮาปรับปรุงและแก้ไขอะไรบ้าง ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ตอบมา สิ่งดีๆก็เยอะนะครับ แต่สิ่งที่ต้องแก้ไขก็มี นี่ถือว่าเป็นกระจกส่องเงา แสงสะท้อนให้กับเฮานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็น้อมรับและก็สินำไปปรับปรุงและแก้ไขในส่วนที่ต้องแก้ไข น้อมรับฟัง ทีมงานมาฮอดหมดแล้วพี่น้อง ฮอดมาถึงหมดแล้ว ก็น่าจะมีทีมงานประสานแล้วล่ะ อยู่แต่สิได้ถามตั้งแต่คราวแต่คราวผู้มาฮอดก่อนหั่นว่าเพิ่น พี่หนุ่ยเพิ่นมาชี้จุดแล้วแม่นบ่ ข้างหน้าก็สิตั้งติดพี่เท่านั้นมา กว้างขวางอยู่ดอก เออ คันเต็มเนี่ยว่าติ อันบัตรบ่แพงคือมื้อคืนนี่นะ ก็มันก็อาญะแล้วคน ถ้าบัตร 200 มันก็ถอยหย่างๆนี่เขาเนาะ
บัตรนอกเขาเนาะ บัตรละ
เออ แต่เขาเจ้าก็ว่าอยู่มื้อเช้านี่ไปนั่งถามข่าวหมู่พี่น้องอยู่หั่นก็ว่า บ่คิดว่าพี่น้องสิมาหลายปานนี้ ส่วนมากก็สิบ่แม่นคนบ้านนั้นซ้ำบัดนี้ มาแต่กวางแต่ไกล มาแต่ยโสก็มีพะนะ
บัตร 60 บัตร 100
คืน เออ แต่ยโสก็มี มาแต่ขอนแก่น มาแต่ไส
บัตร 100 พุ่นใด
บ่ 60 แต่ใด บัดนี้มาเว้าคำใหม่
ซุมอันนี้แหม ซุมไปข้างนอกเขาเจ้ามานะ เขาเรียกว่าบัตรละ 100
แม่น
อันนั้น
บัดนี้ซุมไทบ้านก็สิมากลับ สิมากลับลำก็กลับบ่ได้ บัดนี้เว้าแล้วบัดนี้
เขาว่าบัตรละ 60 ก็เลยฟ้าว
บอกกันตัว โทรหากันเด้อสิ
อะไรเอาเท่าไหร่ อันซุมหมู่มาแล้วว่าบัตรละ 100 เพิ่นว่านะ
เออ
มาถามก่อนเขาว่า เออ บ่แม่นได้บัตรละ 60 เขาบอกว่าบัตรละ 60 เขาเอาหมู่มาบัดนี้
วันนี้มื้ออื่นเฮาจากนี่ไปจักโลนี่ฮะ ม่วง 30
ก็ 100 กว่าอยู่
เฮาออกไปไหน เข้าไปยางซุมไปติ
นี่ครับ เขาขอว่ายางซุม เขาเครื่อง
ก็ยังว่าแหละ เอาก็เอาเข้าคอวัง เข้ายางซุม ยางซุม ก็ยังว่า ก็ยังว่าแหละ ก็ออกมานี่ละ ก็ยางซุม ยางซุมก็เลี้ยวซ้ายก็ออกเขื่องใน เขื่องในก็ขวมทางไปม่วง 30 นั่นตั๊ว
ผมก็มาเส้นนี้แหละมื้อเช้า
เออ
ผมแล่นมัน
เดินมาใส่มา มายางซุมไปติ ราศี
มาเข้าราศีตรงเลย ตรงแยกด่านผมบ่เลี้ยว ผมตรงมาอีก ตรงมาเกือบฮอดคอวัง ผมค่อยมาเลี้ยวซ้ายไฟแดงอะนะ
อันพลไว้
คอวังอะ
แยกวันพลไว้ป่ายางติ
แม่นแล้วบ่ครับ มันสิเป็นไฟแดงหั่น
ผมอ้อมมาพี่ ผมอ้อมมาพนมไพรพี่ มันก็ทางระยะทางพอๆปานกัน
แม่นครับ ถ้าเลียนมาทางบ้านด่าน โค้งมางอกมาแงก
เออ โอ้ย ส่วนสิออกจากพุ่นได้ก็ 3-4 โมงเช้าเล่นกับหมู่พ่อลุงว่าหั่น บ่าย 2 แล้วทีมงาน
โอ้ ลืมปิดฝาบ่ซั่นดอก
บ่ นั่นหมอนั่นมาเปิด นั่นมันมาเปิดเอาของมันอาบน้ำ
เช้าเนี่ย
แม่น ผมมาจอดก็ดีๆ จังซี่ล่ะ แต่ว่าตัวนี้มาเปิด
แล่นไปเบรกบ่จอด
<laughs> ฟาดเขาไปเลยดิ มาจอดหมอนั่นมันไปอาบน้ำ มันเลยไปเปิดไว้ ก็เลยแวะเล่นเป็นนำอ้ายลาวอยู่บ้านหลังอยู่นอกกันนะ พี่น้องหมดบ้านแหละ แต่ว่าบ่เข้าไปหาเขาเจ้า เจ้าก็สิว่าอยู่แหละ คือบ่ไปหาเล่นเฮือนเล่นซานเนี่ย เล่นจั่งใดผู้หนึ่งเฮ็ดงานเนาะ
พวกเจ้าต้องมาหาข้อย
แม่น หมู่เจ้าต้องมาหา มื้อคืนยายมานอนนำ
ครับ
มาตั้งมาหาลูกซื่อเด้เมื่อวานนี่ กลับแล้วเด้นี่
กลับแล้ว
เออ มาเมื่อวาน มาแต่ชัยภูมิ มานอนอยู่หั่นเด้ ผมใส่ ลูกหลานมาหาก็บ่ไป ลาวว่ามาหาลูก ลาวว่ามาหาลูกกูว่าซั่น ก็เลยปูสาดนอนนำลาวตะลางมื้อเช้านี่ล่ะ ให้เขาไปนอนในบ้านก็บ่ไป บ่ซั่น ตื่นเช้าขึ้นมื้อเช้าก็กลับบ้านเด้นั่น กลับหนองบัวแดงพุ้นเด้ บ่แข็งแรง อยู่ซื่อๆ ก็เป็นเส้นเลือดตีบแหม แล้วก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต อันนี้ลาวดีขึ้นเด้นี่ ลาวดีขึ้นบักหลาย
เขาที่ว่านี่นะเส้นเลือด
เออ เส้นเลือดตีบ
แต่ว่าลาวหายแล้ว
เขาไปเอ็กซเรย์ เขาว่ามันเป็นจุดดำๆ อยู่นำเส้นเลือด
ต้องฉีดกาวฉีดหยังเข้าไปขยายหลอดเลือด
เออ จักมันโรคอิหยังคนซุมื้อนี่เนาะ มื้อนี้หลังไปนั่งลำมื้อเช้านี่ก็จื่อไผบ่ได้เลย ขนาดลูกป้อนข้าวยังมึงเป็นไผอยู่เด้นั่นน่ะ นั่นก็ได้ โอ้ย คนเฮาเนาะสนุก กินข้าวบ่จักอิ่มมันก็อ้วนต่อคนบัดนี้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าลืมฮอดกินข้าวนั่นแหม เขาป้อนก็กินอยู่หั่นล่ะ กินไปกินมามันเป็นไผนางหมดวะ เนี่ยคนเฮามันเป็นได้ซุแนวจังวะ มีพวกมาหาไปยายแมว
ผู้ใด
ซุมตั้งฮ้านตั้งเวที
บ่ได้จ้ะ
เขาเจ้าว่านำเลยติ
จักแล้ว บ่มีไผมาเว้านำเจ้าเลยล่ะ เดี๋ยวผ้ามาตากก่อน พันผ้าไว้
ลูกพี่อยู่ไส ผัวเธออยู่ไส กุ้งคือเสือแท้มื้อนี้ คือทันลงรถ
เดี๋ยวแล้วย่างอยู่พุ่น
ไหน ย่างอยู่ไส ฝนตกคุ้มทางนี้ตอนนี้ อุ่นแล้วยัง มดแดงหลาย แม่นหมดตัวนี่ บ่ได้ใส่แว่นตาอยู่นี่มันหยังเนี่ย ถอดแว่นตาออกไปนี่แมงมีแต่ตอมตา ตอมไปตอมมาแสบบ่เนี่ย แสบหูแสบตาบัดนี้ เอ้า ม่วง 30 แล้วเฮาก็กลับไปนอนโดมติเนี่ย หรือสิเข้าไปนอน ฮะ เดินทางเป็นหยัง เดินทางก็ตั้งฮ้านกลางคืน ซุมตั้งฮ้านน่ะ เล่นกลางเว็นเด้ ซุมเฮาดิ ฮะ แม่น แต่ว่ามื้อเฮาเดินทางน่ะมันว่างอยู่ แต่ว่าว่างเฮาสิได้ไปเลย หรือมันเฮาสิเข้าโดมนี่ได้ซุมเฮาน่ะ แต่เวทีก็เข้าไปตั้งฮ้านเลยแหล้ว
ตั้งมื้อนี้
มื้อ
ตั้งมื้อนี้แม่นบ่
แม่น
มื้ออื่นเล่นยามเว็น
มื้ออื่นเล่นยามเว็น เอ้า มันหลายอีหลี แต่มัน
เนาะ มดลิ้น
ไว้มดอันแดงนั่นเลยแหล้ว มดแดงไฟนาเฮานั่นแหล้ว
เออ มดแดงไฟเนาะ มันอยู่ใกล้ข่อยเนี่ย
เนี่ย
มื้อเช้ามันก็บ่เหลือแล้วหั่นน่ะ
เออ กัดม่วน
มันกัดข่อย มันสำนึกให้ทันก่อน
หวยแตกเลยพุ่นน่ะ
ไปก่อนหรือว่าหูแดง เลือกเอา
โอ้ ผู้ใดมันคือเอาเงินแต่ก่อนบ้านก่อนเมืองเขาแต่ร้านค้า ราคาเดียวกันบ่เนี่ยเหรอ พุ่นน่ะ เออ เอาเงินแต่ก่อนบ้านเขาบ่ทันได้ไป ทันได้เอาเงินแล้ว งานอย่างงานวัดที่มันงานบ้านนี่ ไปแม่กุ้งไปหาสอยดาวสอยเดือนแม่
สอยดาวบ่เป็นตาสอย
เป็นหยัง
ไปมาแล้ว
รางวัลบ่ใหญ่ติ
พัดลมสามตัว
โอ้ย
กับมาม่าอีก 12 กล่อง
<laughs>
โออิชิอีก 10 ลัง
บัตรเท่าไหร่
บัตร 20 บาท
นั่น
อ่านละแม่ พัดลมสามตัวมีอยู่ไหเดียว พอรางวัลเพิ่นเบิดแล้ว เพิ่นเฮ็ดรอบสองนี่นะ
เออ
รอบแรกพัดลมยังบ่ออก พัดลมมีห้าตัว ออกสองตัว เหลือสามตัว
เอา ดอกมา ตั้งห้อยลากพี่น้อง เอ้า บ่ายโมงกว่าๆ ทันอยู่ดอกครับ พื้นที่แบบนี้มันตั้งง่าย เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง